ทุกคนวันนี้เรามาทำหน้ากากเจสันกัน สวัสดีนะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nerdsbird นะ ช่องของเราก็จะเป็นช่องของงานศิลปะและงาน diy เจ๋งๆจากวัสดุเหลือใช้สำหรับคนที่เข้ามาใหม่พี่ฝากกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราแน่ คลิปนี้เราจะมาทำหน้ากากเจสันจากวัสดุเหลือใช้กัน ก่อนอื่นไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันก่อน แล้วเราไปเริ่มลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกพี่จะร่างแบบหน้ากากลงบนโฟมด้วยปากกาเคมีแบบนี้นะทุกคน พี่จะวาดจมูกเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่ตรงกลางแบบนี้ด้วยนะ จากนั้นพี่จะใช้มีดคัตเตอร์คมๆ ค่อยๆแกะโฟมออกมา เพื่อทำเป็นต้นแบบของตัวหน้ากากแบบนี้เลย พี่จะติดโฟมรูปสามเหลี่ยมลงไปตรงที่เป็นจมูกนะ แล้วใช้มีดคัตเตอร์ค่อยๆแกะโฟมให้ออกมาเป็นรูปจมูกนะทุกคน เสร็จแล้วพี่จะใช้เทปกาวติดลงไปจนทั่วแบบโฟมแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปพี่จะฉีกกระดาษหนังสือพิมพ์เป็นชิ้นเล็กๆเตรียมไว้แบบนี้เลยนะทุกคน จากนั้นพี่จะทากาวลงบนกระดาษหนังสือพิมพ์แล้วติดลงไปบนแบบจนทั่วแบบนี้นะ พี่จะติดกระดาษหนังสือพิมพ์ทั้งหมดจำนวนแปดรอบนะทุกคน ก่อนจะติดกระดาษชั้นถัดไป พี่จะรอให้กระดาษชั้นก่อนหน้าแห้งสนิทก่อนนะทุกคน ทำเปเปอร์มาเช่เสร็จแล้ว เรามาแกะตัวหน้ากากออกจากแบบกัน โดยพี่จะใช้พลาสติกปลายแหลม ค่อยๆแงะตัวหน้ากากออกจากแบบมาแบบนี้นะ จากนั้นพี่จะใช้กรรไกรค่อยๆตัดขอบของตัวหน้ากากออกมาให้เรียบร้อยแบบนี้ ต่อไปพี่จะใช้คัตเตอร์เจาะลูกตาให้เป็นช่องกลมๆแบบนี้เลย เสร็จแล้วพี่จะเจาะรูกลมๆจนทั่วหน้ากากแบบนี้เลยนะทุกคน ทุกคนพี่คิดว่ารูที่พี่เจาะนี่ใหญ่เกินไปนะ ยังไงน้องๆเจาะรูให้เล็กกว่าที่พี่เจาะนะทุกคน จะได้ออกมาสวยกว่าของพี่เนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาระบายสีกัน พี่จะระบายสีตัวหน้ากากด้วยสีอะคริลิกหรือสีทาบ้านสีขาวประมาณ สามถึงสี่ รอบนะ จากนั้นพี่จะวาดลายบนตัวหน้ากากด้วยสีอะคริลิกสีแดงแบบนี้เลยนะทุกคน ต่อไปพี่จะทาสีน้ำตาลอ่อนจางๆจนทั่วหน้ากากแบบนี้ เราใช้สำลีหรือเศษผ้าเช็ดสีออก เพื่อทำให้หน้ากากของเราดูเก่าขึ้นมานะ สอง หนึ่ง ไป เสร็จแล้วพี่จะใช้สีน้ำตาลเข้มระบายบางๆตรงที่เป็นรูของหน้ากาก เพื่อทำให้หน้ากากของเราดูเก่าและดูสยองขวัญขึ้นแบบนี้เลยนะทุกคน ขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่จะติดยางยืดลงไปที่ด้านหลังของตัวหน้ากากแบบนี้เลยนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วทุกคนหน้ากากเจสันจากวัสดุเหลือใช้สำหรับวันฮาโลวีนของเรา หวังว่าน้องๆจะชอบคลิปนี้กันนะ หากชอบคลิปนี้พี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ด้วยนะ วันนี้พี่ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย